ด้านหน้าบ้านนี่จะเป็นเนี่ย หน้าบ้านมันจะเป็นแบบนี้ นี่ก็ทางรถไฟที่นี่เนี่ยบ้านติดทางรถไฟ นี่ก็เป็นโบสถ์ แล้วไปทางซ้ายนี่ก็จะเป็นสนามกอล์ฟพี่น้อง สนามกอล์ฟไปทางโน้นทางซ้าย สามหลัง ก็จะถึงสนามกอล์ฟแล้ว อันนี้เป็นโบสถ์อะพี่น้องโบสถ์หน้าบ้าน เนี่ย โอ้ขึ้นโน่นจะก็มา อยู่เป็นที่ไผที่มันพี่น้องบ่แม่นบ่ไม่ใช่เป็นหมู่บ้านเนาะ เป็นที่ใครที่มัน สิ ถนนเนี่ย โอ้ลงคอยโอ้น